วันนี้เป็นวันของหมา วันนี้วันที่อะไหรวันที่ 9 เราจะก้าวสู่หัวใจหมา เราจะไปซื้อไก่ประมาณสัก1 ตัน มาบริจาคให้หมากินทั้งซอย ครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
เย้กลับมาเจอกันเดี๋ยวไง
อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรยิ้ม
นี่ไงมันรู้เนี่ยดูสิเนี่ยตัวดูสิ เนี่ยนี่เราแค่คิดในใจมันวิ่งมาหาเลยอ่ะ
อ่ะคิดอะไร
ต้มหมาไงต้มหมาไง <laughs> เอาได้ไง
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้เป็นวันของหมา วันนี้วันที่อะไหรวันที่ 9 เราจะก้าวสู่หัวใจหมา เราจะไปซื้อไก่ประมาณสัก1 ตัน มาบริจาคให้หมากินทั้งซอย
สัตว์น้ำตาจะไหล
แต่ตอนนี้ มีหมาอยู่2 ตัวเองไม่ได้แล้วเราจะต้องเดินทางไปซื้อไก่ก่อนเพื่อที่จะมาให้หมาทั้งซอยนี่กลางค่ำกลางคืนนี่มันเห่ามันหอนไม่รอเอิกไม่ลาเราจะต้องทำให้มันเงียบให้มันอยู่ในโอวาทของเราพร้อมแล้ว ลุยไปซื้อไก่ที่แมคโครก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวกลับมาต้มให้หมากินวันนี้เป็นวันที่พ่อภูมิใจอย่างแน่นอน ไปหาซื้อไก่ให้น้องหมากันดีกว่าจ้า ว้าว โลละ23โลละ 23 โห10 โลก็230
โลละ23 บาทเราจะเอาทั้งหมด
1,000 โล ก็ 23,000 เอา1,000 โล
เอาไปทำบ้าอะไร
เอ้าตันหนึ่งไง
จะเอาไปหมาที่ไหนหมด มันหาหมาไม่ได้
มัน เอาเหรอ
เอาแค่พอไปเลี้ยงในซอยพอ
อ่ะถุงอยู่นู่น
เราจะเอาทั้งหมด10 กิโล เอา100 ตัวไม่รู้กี่กิโล อาจจะ 100 โลก็ได้
ใช่ ใช่ วันนี้พี่ยิ้มจะซื้อโครงไก่ทั้งหมด1 ตันแต่เสียน่าเสียดายพี่ก็ไม่มีขาย
เอาเหรอ เลยได้เท่าไหร่
ใช่ 10 โล
10 โล
ไม่ใช่ประมาณ
20 โล
20 โลประมาณ40 ตัว
โอ้นี่มาแล้ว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 
นี่ก็เยอะแล้วนี่เห็นไหม
นี่ หมาทั้งซอย
นี่โอ้เยอะเยอะ
ตัวดูดิหนึ่งถุงประมาณเท่ากี่โครง อ่ะประมาณ10 โครงแหละเหมือนที่พี่เขาบอก
10 ป่ะ นี่แหละ
งั้นเอาอ่ะ5 ถุงไหม จะได้ดู
เอา อ๋อแล้วแต่
เอาเท่านี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราหม้อเราต้มไม่พออีก โอเค นี่นะคะก็คือ
นี่เลยครับพี่คิดตังค์เลย
20 โล เดี๋ยวเราไปรอต้มกันที่บ้าน
ถึงบ้านแล้วเย้ เดี๋ยวนะเรานัดกันไว้ตันหนึ่งใช่ไหมอย่างที่บอกมาไปอ่ะ เขามีให้ไม่ถึง ได้มา4 โลเฮ้ยไม่ใช่กิโลนะ20 โล ยา นี่ก็คือไก่ที่เราจะเอามาให้หมากินไป
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต้มไก่กันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเรามาดูว่าเราเอาไปแจกน้องหมาเนี่ยน้องหมามันจะดีใจหรือเปล่าหรือมันจะกัดเราหรือเปล่านะคะ
น่าจะพอ เฮ้ย ดู ว้าย
นี่นะคะคือถุงแรกนะคะเดี๋ยวเราเลี้ยงให้มันดีๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เต็มนะทุกคนเพราะกระทะเราเล็กมาก
ข้าคิดว่าต้องล้น
ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ
อย่างแน่นอน
เราก็ยังไม่ละเว้นกับโครงไก่อวัยวะสัตว์สักทีคลิปนี้ขอให้ไม่เหลืองนะเราทำความดีนะทุกคน
นี่ EP นี้ทำความดีล้างผิด2 EP ที่แล้ว บึ้ม โอ้มิดเลย มิดเลยมิดเลย เรามาตร
เอาเหรอ
วจเช็คคุณภาพกันสักนิดนึงกันดีกว่า
มา 1 2 3โอ้
โอ้เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ยสุก
เขาว่าได้แล้วนะ
เฮ้ยมันกำลังแบบ
ก็เนี่ยขนาดนี้กำลังดีกำลังได้เคี้ยวเนาะ
กำลังอร่อย ได้ยำเคี่ยว
เอาลงนะ
เอาลงกันเลยชุดหนึ่ง
นี่นะ
เฮ้แล้วต่อไปเราไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรแหละไม่ต้องปิดแล้วแหละนี่ค่ะทุกคนหูหอมว่ะ
เดี๋ยวเราคัดแบบเด็ดๆให้กับน้องหมาเฮ้ยอย่าดราม่านะเพราะอันนี้หมาไทยนะเว้ยในซอยเราหมาไทยนะเว้ย
กำลังหอมกำลังหอม อุ้ยอยากกิน เดี๋ยวเราเอาสับด้วยแล้วกัน
กินกระดูกได้หมาไทยอ่ะ
ใช่ไหม
ซอยบ้านเราไม่มีหมาผู้ดีนะเพราะปกติแล้วว่าพวกนี้เขาก็ไม่ได้กินอะไรอยู่แล้วเขากินขยะเขากินอะไรกันอยู่แล้ว
นี่จะบอกว่าเนื้อเยอะดู คือเนื้อเยอะมาก
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเอาไปทำธุรกิจอ่ะโอ้โหกำไรบานเลยเนี่ย
ใช่
ถุง100 กว่าบาท เอาไปทอดโครงอะ25เนี่ย
25 30 25เหลือกำไรครึ่งตูดเอาไปเสียบไม้
ค่า แป้งก็ยังเหลือกำไรอยู่เนี่ยตูดเนี่ยตัดทิ้งได้เลย เอาไปเสียบไม้ได้อีก หนังคอเนี่ย ก็เอาไปแยกส่วนขายได้อีก
ใช่
โหเด็ดเด็ดเลย
ถ้าพูดถึงเอาไปทำเป็นย่างอะเนาะ
โอ้โหแจ๋วเลย
ย่างนี่ใช้ส่วนได้หลายเยอะได้เยอะเลยแต่ทำทุกอย่างว่ามันก็ต้องได้กำไรเนาะถ้าทำไม่ได้กำไรก็ไม่รู้จะเอากำไรจากตรงไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ก็ไม่รู้จะทำทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะทำทำไมอะถ้าทำเราไม่ได้กำไรก็อย่าทำ
อย่างเงี้ยเรากำไรแบบว่ากำไรชีวิตกำไรบุญแล้วกันให้หมา
ให้น้องหมาแบ่งให้น้องหมา
ใช่นานๆเราทำที
ก็เรียกได้ว่าให้วันนี้เขากินแบบอิ่มๆแบบอร่อยอร่อยของดี
ใช่ ใช่ปกติแล้วเขาคุยขยะกันหมาซอยเนี้ยกลัวเดี๋ยวคนจะดราม่าเฮ้ยกระดูกไก่หมากินไม่ได้นะอะไรอย่างงี้มันมีหมาไทยที่เป็นพันธุ์หมาป่า <laughs> หมาป่าหมาไทยเนี่ยคือหมาป่าที่เขาเอามาเลี้ยงมันไม่ใช่หมาพันธุ์แบบน่ารักที่จุพุดเดิ้ลกุ๊กกิ๊กกักพวกนั้นอาจจะกินกระดูกไม่ได้
ป่าด้วยเหรอ ใช่ไหม แต่ตอนนี้พ่อยังไม่มาเลยนะทุกคน
พ่อนอนอยู่ในห้อง
อ้าวเหรอพ่อรู้ไหมเนี่ยว่าเราจะทำความดีเนี่ย
เขาไม่รู้หรอก
พ่อคงไม่คิดว่าเราจะมีทำความดีแล้วเนาะ
เขาจะได้ตื่นมาดูเราทำความดีหรือเปล่า
พ่อไปไหนอะไม่ตื่นนะ
อ๋อนอนตื่นสาย
อ๋อเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทำความดีด้วยเลย
เอาไปลาดพ่อน้ำร้อนๆเงี้ย
จะบ้าเหรอ
ให้ป่วยพ่อตื่น
อ่ะไป
โหเป็นกำมังเลย
เดี๋ยวเราต้มอีกหนึ่งรอบ
ได้
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้ประมาณเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเอาที่เหลือนี้ต้มแล้วเดี๋ยวให้มันอุ่นสักหน่อยหนึ่งแล้วไปปลุกพ่อ
ใช่อย่างงี้นะหมาฟันหลุด
ไปแจกจ่ายภายในซอยกันให้อิ่มๆเลย
ได้แจ๋ว
โอเค ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาและโอ้โหควันคุมากมาดูกัน โอ
โอ้อันนี้จ่วย้อันนี้จ่วย
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้จ่วยพี่แก๊สก่อนพี่แก๊สก่อน
เราต้มไก่ทั้งหมด20 กิโลครบแล้วเดี๋ยวเราจะรอไก่ให้มันเย็นแล้วไปปลุกพ่อกันไปแจกน้องหมา
น่ากินเองแท้ๆนั่นน่ะ
น้ำจิ้มสักหน่อยหนึ่งนะ
ทำข้าวมันไก่ได้เลยนะ นี่
เป็นไงรสชาติดีไหม
อร่อยอะสิ ไก่ต้มอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดสักหน่อยหนึ่งนะ
ข้าวมันไก่ชัดๆพ่อ
เฮ้ยพ่อกำลังจะหย่ำข้าวให้หมา ว่าไปเรียกพ่อ
พ่ออย่าเพิ่งพ่ออย่าเพิ่งวันนี้เราจะเอาไปมอบให้หมาทั้งซอยพ่อ
ไม่กินฝีมือมึงหรอก หมามันรู้
พ่อต้องไปกับยิ้ม
ไปวางมันก็ไม่กิน
โอ้โห ก็ดูถูกเลย
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ไปเดี๋ยวให้มันเย็นแป๊บนึงตอนนี้หมามันกินไม่ได้ขนาดคนยังจับไม่ได้เลย
5 minutes later.
อร่อยไหม
อร่อย
โอเคงั้นเราก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ ต้มให้พี่ยิ้มกินแล้วกัน
ร้อนอยู่เลยเราต้องเช็คก่อนเดี๋ยวว่ามันร้อนอยู่หรือเปล่ามันร้อนหมากินไม่ได้เราต้องเช็คก่อนก็ไม่ร้อนอ่ะให้หมากิน อ่ะ ไก่เกลืออร่อยๆนะ หมาน่าชอบนี่เด็ดสุดตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ ดูอ่อน ฮะไม่ต้องไปให้แม่งละแดกเองดีกว่า
โอเค จะบ้าเหรอตั้งใจจะไปให้น้องหมาทั้งซอยไปเร็ว ไปยกไปตอนนี้เราจะเริ่มนำไก่20 กิโลไปแจกจ่ายให้กับน้องหมา
ต้องจำกูไปจนวันตาย
เอ้าไป
มา
ตัว
เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนนะ
เอาไหมลูกเอาไหมลูกเอ้ยนี่สกปรกดิ
เอา มือเป็นหูดกินไม่ได้เฮีย
เฮ้ย
พ่อรู้หมดค่ะว่าทั้งซอยเนี่ยมีหมาตรงจุดไหนอะไรบ้างเราเลยต้องพาพ่อไปนะคะทุกคนไปเราเริ่มไปแจกแบ่งปันความสุขให้กับหมาในซอยวัดเชิงเลนกันเลยค่ะไปเลยจ้า
โอ้โหให้เป็นตัวเลย
เป็นตัวตัวคนละ
ทีเด็ดเลย
นาย
ตัว
มึงคาบไปเลย
กัดกันนะ
นี่พี่เขาบอกว่าไอ้ตาหวานมันขี้อาย
อ๋อมีขี้อายชื่อตาหวานซะด้วย
ก็เอาไอ้สองตัว
มาตะวันเร็ว
แสดงว่าพ่อเคยมาเลี้ยงบ่อย นี่ขนาดถามแค่หมานะลองถามถึงเรื่องเด็กสิ
ทำไม
พ่อน่าจะรู้ทุกซอย
ล่ะ วันหลังเราไปเลี้ยงเด็กมึงดีกว่า
หมายถึงเด็ก17 18นะ
เออ โอ้ยพ่อว่ะพ่อวิ่งไปอย่างวะ
กูไปจะเลี้ยงหมานู้นหน่อยมึงนินทากูเลย
โอ้ยเด็กเว้น
โอ้โหตอนนี้นะคะไก่20 โลหมดภายในพริบตาเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวทุกคน
ดูที่เลี้ยงหมาพ่อ
เร็ว
นี่กูแค่จะทำบุญนะเนี่ยอ๋อต้อง
รู้ยังอ่ะเคล็ดลับการที่พ่อสะสมของเก่าได้เยอะเพราะอะไรอ่ะ
เร็ว
โอ้นี่ไงซีกับหมาไง
กลางคืนแกเข้าบ้านไหนหมาไม่เคยเห่า
ใช่
แกก็ยกกลับไปบ้าน
ซีกับหมาใช่เดินมาหมานึกว่าเพื่อน
พิธีโจรเนี่ย
เอ้ ย
มาแล้ว
เหมือนเอ้ย
เพราะวันนั้นเห็นมันมาเนี่ยมันมาแย่งกันอะ
โอ้ โหเป็นไง
แสดงว่าพ่อเอามาเลี้ยงบ่อย
พ่อเลี้ยงบ่อยมากเลยเนี่ย
ครับ
โอ้โหดูดิ โอ้โหเดี๋ยวลุงบอกเอาน้ำจิ้มด้วยหมาที่บ้านชอบ
แย่งกัน
โครงอันนี้ประมาณ30 กว่าตัว
30 กว่า
โอ้โหแสดงว่าหมานี่
หมาบ้านซอยบ้านเราเป็นเกือบร้อย
30 กว่าตัวนะเป็น100ตัวแล้วเนี่ย็
ก เฉพาะในวัดก็ปลาเข้าไปเท่าไหร่
20
20 กว่า
อ่ะ
ได้ไหมในวัดอะเนาะ
ตัวแล้ว
ใช่
พี่เขาบอก20 กว่าตัวแล้ว
บ้านเรา
ไปต่อ
Later.
โอ้ยเต่า
เต่าหับด้วย
มาช่วยเต่าโอ้โห
เกียร์เตาก่อน
เต่าหับด้วย
ตอนนี้เราเจอเต่านะทุกคน
เต่าหับเนี่ยเต่ามีขา
มึงคิดดีๆนะว่ามันจะเดินจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย
ไม่มีขา
จะบ้าหรือไงเฮ้ยมึงจะไปไหนเนี่ย
เต่าขาด้วน
เฮ้ยจะไปทางไหน
เต่าขาด้วน
เดี๋ยวไปปล่อยตรงนู้นแล้วกัน
เฮ้ยจ๋า
ไอสัตว์ไปปล่อยตรงนู้นปุ๊บมันบอกมันเพิ่งเดินจากตรงนู้นมา
เนี่ย มันไม่มีขาไม่มีหัวไม่มีหาง
ใช่เหรอ
เห็นเปล่าอ่ะ
มันหุบพ่อ
เฮ้ยมีเลขนี่ว่ะใต้ท้องอ่ะ
มันหุบไม่ใช่เหรอ
ก็รู้แล้วก็เรียกเต่าหับไง
มาดูที่เลขอะไรครับน้องๆวันนี้เราทำบุญเราต้องได้บุญครับ
เอาวะ
เลขอะไรลุ้นกัน
ฝากทุกคนไปหน่อยอ่ะ ดูครับ ใครดูเลขอะไรได้
เฮ้ย
วันนี้ฝากบุญไปให้ทุกคนด้วยให้ถูกหวยถูกรางวัลกัน
ก่อดิก่อเตาดิ
เฮ้ย
ก่อเตา
เฮ้ยเขาเข้า
ก่ออะไร
ถ้าพี่ยิ้มเฟี้ยงอย่างนี้ได้บุญไหม
ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเดินไปทางนู้นหรือมันจะเดินมาทางนี้
มันต้องมาทางนี้แน่ๆ
ก็มันมาฉลับบางนี้มันก็ต้องเนี้ยวางนี้วางเนี้ยเดี๋ยวถ้ามันกลับมันก็กลับ
แสดงว่ามันต้องมาทางนี้ แล้วแต่มันแล้วกัน
ไป
เฮ้ย
โอเค
วันนี้แสดงว่าเรานี่มีบุญมากเลย
เต่า ไม่ใครเห็นเต่าอย่างนี้ไปเฟี้ยงตุ้มลงน้ำไม่ได้นะ
มันตกมัน
น้องจมน้ำตายบอกไว้ก่อน
จมน้ำตาย ไป
เร็ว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 
จะตีกับพ่อหมดเลย เฮ้ย
เร็ว
ไอ้นี่ลาบราดอร์
เร็ว
เฮ้ยมีตัวหลังนี่ ฮัลโหล
ครบไหม4 ตัว
ครบปะเนี่ย
พอดีเลย
ก็แบ่งกันก่อนแบ่งกันก่อน
พอดีปะเนี่ย ไอ้นี่มันลาบราดอร์ปลอมเนี่ยมึงเนี่ย
ไป
เลยแล้วกัน
งั้น EP นี้เราลากันทุกคนไปด้วยความประทับใจของคุณพ่อแล้วกัน ไม่เคยเห็นพ่อยิ้มแบบนี้ มาสัก3 ปีได้แล้ว ปีนี้เราจะให้พ่อยิ้มแบบนี้
เออ <laughs>
มีความสุขมากๆก็
เออ
รายการอะไรยิ้มหรือ
อยากยิ้มหรือยัง ใช่ นี่คือรายการยิ้มหรือยัง
ต่อไปเราจะพาพ่อไปทำบุญ
ที่ไหนก็คอยติดตามแล้วกัน
เออ เออ
Okay.
อยากให้เราทำบุญอะไร
เผื่อคนจะชอบ
อยากให้เราเอาอะไรมาให้หมา ให้ใครที่แบบว่าขัดสนบอกแล้วกัน
อุ้ยแต่ทำแล้วก็มีความสุขนะ
เหรอ
รู้สึกได้บุญไงไม่รู้ว่า
เหรอ
เออรู้สึกว่ามีชีวิตอะไรน่าจะดีขึ้นอ่ะ <laughs>
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
อยากให้พ่อลงไปยื่นโครงไก่ให้จระเข้ครับ
เดี๋ยวให้พ่อ
เออ
EP หน้าเลี้ยงจระเข้ที่ฟาร์มจระเข้สัมผัส
เออ ไหม เออ ใครอยากจะให้เราไปเลี้ยงสัตว์อะไรตรงไหนก็
ไม่ลงไปป้อนในบ่อนะ
ได้
ให้พ่อลงไปป้อนนะ
อ๋อ
พ่อป้อนเจอใหม่ EP หน้าลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ